สวัสดีค่ะทุกท่าน อยู่กับดิฉันหวานใจ และคุณกรณ์สวัสดีเลสเตอร์ ในรายการ Football Together 247 นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังร้อนแรงเลยค่ะ การเสริมทัพของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะกองหน้า มี 2 ชื่อที่แบบว่าถูกพูดถึงเยอะมาก คืออเล็กซานเดอร์ อิซักกับฮูโก เอกิติเก้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลข่าวล่าสุดทั้งจากนักข่าว Sky Sport เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจภาพรวมกลยุทธ์ แล้วก็ดูว่านักเตะสองคนนี้เป็นยังไงกันแน่ค่ะ
สวัสดีครับ ใช่เลยครับ ประเด็นมันน่าสนใจตรงความเกี่ยวข้องกันของสองคนนี้ แล้วก็ท่าทีของนิวคาสเซิลเอง แล้วทำไมจู่ๆเอกิติเก้ถึงกลายเป็นตัวเลือกที่ถูกพูดถึงขึ้นมา ทั้งๆที่เหมือนจะเป็นตัวเลือกรองๆลงไป เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
โอเคค่ะ งั้นเริ่มที่สถานการณ์ตอนนี้ก่อนเลย ลิเวอร์พูลเนี่ยดูเหมือนสนใจทั้งอีซักที่อยู่นิวคาสเซิลแล้วก็เอกิติเก้ที่ตอนนี้อยู่แฟรงก์เฟิร์ตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อีซักเนี่ยเหมือนจะเป็นเป้าหมายหลักเลย มีข่าวว่าเจ้าตัวเองก็สนใจย้ายด้วย แต่ว่าทางนิวคาสเซิลเขายังนิ่ง ๆ อยู่เลยนะคะ เหมือนจะยื้อ ๆ หน่อย ตามข่าวที่ออกมา
ครับ จุดยืนนิวคาสเซิลตอนนี้แข็งมาก คือเขาไม่ได้มีความจำเป็นต้องรีบขายอีซักเลย สัญญาก็เหลืออีกตั้งหลายปี แล้วก็มีกลุ่มทุน PIF หนุนหลังอยู่
อือหือ ทุนซาอุนี่เอง
ใช่ครับ ทีนี้การที่ลิเวอร์พูลไปแสดงความสนใจในตัวเอกิติเก้เนี่ยซึ่งมีข่าวว่าเจ้าตัวก็อยากมาลิเวอร์พูลนะ แล้วนิวคาสเซิลเองก็เคยเหล่เอกิติเก้ไว้เหมือนกัน มันก็เลยอาจจะมองได้ว่าลิเวอร์พูลกำลังใช้ชื่อเอกิติเก้นี่แหละ มาเป็นตัวกดดันนิวคาสเซิลเรื่องอิซักอยู่หรือเปล่า
อ๋อ แบบใช้เป็นหมากตัวหนึ่งในการเจรจาว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ
แต่ฟังดูนิวคาสเซิลเขาก็ดูไม่น่าจะสะเทือนง่ายๆนะคะ แบบนี้มันจะเสี่ยงไปไหมคะ เขาอาจจะไม่ปล่อยอีซัก แล้วหันไปเอาเอกิติเก้เองเลยก็ได้ ใครจะไปรู้
อินความเสี่ยงที่เขาก็พูดถึงเหมือนกันครับ แต่ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลเขาก็คงมีแผนสำรองแหละ คงไม่เดินเกมแบบไม่มีอะไรรองรับเลย มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นเยอะครับในตลาดซื้อขาย
ค่ะ ก็น่าคิดตาม ทีนี้พอพูดถึงเอกิติเก้แล้วเนี่ย ทำไมต้องเป็นเขาล่ะคะ มีดีอะไรที่ทำให้ลิเวอร์พูลสนใจ ถึงขั้นเอามาเป็นตัวแปรสำคัญได้ขนาดนี้ มีคนมองว่าเขายังตามหลังอีซักอยู่เหมือนกันนี่นา
จุดเด่นของเอกิติเก้เลยคือรูปร่างสูงมาก 6 ฟุต 3 นิ้ว
โห สูงจริง
แต่ไม่ใช่กองหน้าตัวค้ำแบบโบราณนะ เขามีความเร็ว มีความคล่องตัวที่แบบ น่าแปลกใจสำหรับคนตัวสูงขนาดนี้ทำให้เวลาวิ่งหาช่องทะลุแนวรับเนี่ยอันตรายเลย แล้วก็ใช้ร่างกายเล่นบนพื้นได้ดีนะ พักบอลบังบอลโอเคเลย แม้ว่าลูกกลางอากาศอาจจะยังไม่ใช่จุดเด่นที่สุดก็ตาม
โห สูงแต่คล่อง วิ่งทะลุช่องได้ ฟังดูน่าสนใจมากๆเลยค่ะ แล้วเรื่องการยิงประตูเป็นไงบ้างคะ
เอกิติเก้มีสัญชาตญาณในการหาตำแหน่งในเขตโทษดีนะ คือเข้าคอสเก่ง อย่างฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ประตูที่ยิงในกรอบ 6 หลามีถึง 8 ลูกเลย
อือหือ จมูกไวเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ แต่จุดที่ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ คือความสม่ำเสมอในการจบสกอร์ คือค่า expected goals หรือ XG เนี่ย มันสูงกว่าจำนวนประตูที่เขายิงได้จริงอยู่พอสมควรเลย
อ๋อ หมายถึงมีโอกาสยิงเยอะแต่เปลี่ยนเป็นประตูได้ไม่มากเท่าที่ควร
ถูกต้องครับ ยิงไป 15 ประตูจากค่า XG ที่ควรจะเป็นประมาณ 21.67 ตรงนี้แหละที่ยังต้องพัฒนาเรื่องความคม การตัดสินใจจังหวะสุดท้าย
เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากเรื่องจบสกอร์ มีตรงไหนที่เขาพูดถึงอีกไหมคะ อย่างที่เห็นสถิติว่าเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้นี่เปอร์เซนไทล์96 นี้มันว้าวมากเลยนะ หรือการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมเฉลี่ยเกือบ 3.5 ครั้ง จ่าย key pass อีก 1.6 ครั้งต่อ 90 นาทีนี่ก็ดูดีเลยนะคะ
ก่อนไปฟังเนื้อหาดีๆ ในช่วงต่อไป ต้องขอขอบคุณงามๆ Gizmo Thailand ที่เป็นผู้สนับสนุนรายการนะคะ Gizmo มีมากกว่า 13 สาขาใน premium shop ชั้นนำทั่วกรุงเทพ หรือใน 7-Eleven ใกล้บ้านคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์มือถือ สายชาร์จ หูฟัง ฟิล์มกันรอย แบตสำรอง ลำโพงบลูทูธ พัดลม โอ้โห มีครบ สามารถสแกนได้เลยที่หน้านี้ หรือว่าสั่งออนไลน์ มีบริการจัดส่งให้ฟรี เมื่อซื้อสินค้าครบตามเกณฑ์ ยังไงอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ Gizmo อุปกรณ์เสริมดีๆ ที่คุณต้องมีติดบ้านกันนะจ๊ะ
ชวนให้นึกถึงการเล่นเชื่อมเกมของฟีมินูเหมือนกันนะ
ใช่เลยครับ คือเขามีส่วนร่วมกับเกมเยอะ ชอบลงต่ำมาต่อบอลเชื่อมเกม ซึ่งอันนี้เป็นคุณสมบัติที่กองหน้าสมัยใหม่ที่ลิเวอร์พูลมองหาน่าจะต้องมี แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ความขยัน การช่วยเกมรับ การไล่ pressing อันนี้ก็เข้ากับปรัชญาของทีมเลย
ฟังดูโปรไฟล์โดยรวมก็น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ถึงแม้จะมีเรื่องจบสกอร์ที่ต้องลุ้นหน่อย แล้วทั้งหมดนี้มันไปเกี่ยวโยงกับกลยุทธ์โดยรวมของลิเวอร์พูลยังไงบ้างคะ ว่าซัมเมอร์นี้อาจจะเป็นช่วงเวลาตัดสินใจครั้งใหญ่ของสโมสรเลย
ครับ มันเชื่อมโยงกันตรงที่ว่า ตอนนี้สถานการณ์สัญญานักเตะหลักบางคนก็ใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมครับ ซาร่า van Dijk อะไรแบบนี้ บวกกับเรื่องกฎการเงิน PSR ที่เหมือนจะมีช่องว่างให้ขยับได้บ้าง มันเลยทำให้รู้สึกว่าลิเวอร์พูลอาจจะต้องตีเหล็กตอนร้อน คือต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันเด็ดขาดในซัมเมอร์นี้
อ๋อ จังหวะมันได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ทีนี้การมองหานักเตะแบบเอกิติเก้เนี่ย แม้เขาอาจจะยังไม่ใช่สตาร์ทันที แต่มีศักยภาพสูง มันก็อาจจะเข้ากับแนวทางคล้ายๆ Moneyball ที่ลิเวอร์พูลชอบทำ คือมองหาการเพิ่มมูลค่าในระยะยาว เป็นการลงทุนในนักเตะที่ประเมินแล้วว่า มีเส้นทางการพัฒนาที่ตรงกับที่สโมสรต้องการ
เข้าใจเลยค่ะ คือถึงแม้อิสักอาจจะเป็นเป้าหมายหลักที่ดูพร้อมใช้งานกว่า แต่ถ้าดิวมันยากจริง ๆ การหันมาหาเอกิติเก้ก็ถือเป็นการลงทุนในอนาคตที่สอดคล้องกับแนวทางสโมสร
ถูกต้องครับ มันเป็นการตัดสินใจที่มองไปข้างหน้าด้วย
สรุปแล้วสถานการณ์ตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลกำลังเล่นเกมในตลาดกองหน้า มีอีซักเป็นตัวเต็ง แต่ติดที่นิวคาสเซิลทำให้ชื่อเอกิติเก้โดดเด่นขึ้นมาในฐานะตัวเลือกที่น่าสนใจ โปรไฟล์ดี มีทั้งส่วนสูง ความเร็ว การเชื่อมเกม การ pressing แต่ก็อยากมีคำถามเรื่องความคมในการจบสกอร์ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ต้องมองในภาพรวมของกลยุทธ์สโมสรด้วย
ใช่ครับ ก็คือว่าเมื่อเราดูโปรไฟล์เอกิติเก้ทั้งหมดแล้วทั้งจุดแข็ง จุดที่ยังต้องพัฒนา โดยเฉพาะเรื่องยิงประตูได้น้อยกว่าค่า XG เนี่ย การที่ลิเวอร์พูลจะลงทุนในศักยภาพของเขา มันเป็นการเสี่ยงที่คำนวณมาดีแล้ว และคุ้มค่าพอหรือเปล่า โดยเฉพาะถ้าเป้าหมายหลักอย่างอีซักมันยังดูยากมากๆอยู่แบบนี้ หรือว่าไอ้สัญญาณเรื่อง XG เนี่ย มันจะเป็นลางบอกเหตุว่าจะซ้ำรอยเดิมกับนักเตะบางคนที่เคยมีปัญหานี้มาก่อนหรือเปล่า อันนี้น่าคิดต่อครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ต้องรอดูกันต่อไปจริง ๆ ว่าลิเวอร์พูลจะตัดสินใจยังไง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะคะ ยังไงฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และปักตะไคร้ให้หวานใจนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็ก ๆ ช่องนี้กันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ Football Together 247 นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
Football together, 24/7. Chasing dreams, we reach for heaven. One team, one fight, we stand as one. Glory's calling, the race ain't done.